ลุกลุกคุณว่ากัน
สวัสดีค่ะอาจารย์ สายฟ้าอยู่ทางไหนคะอาจารย์ สวัสดีค่ะ <laughs> มีแต่คนดังๆด้วยพี่น้องว่ามื้อนี้ แล้วก็
กินตำมันต้องออกไป
<laughs> บรรยากาศควายงาม นี่ก็อำเภอพิบูลเนาะค่ะ ราคาท่านี้เด่นเนี่ย
ไม่น้อยครับสองปี เสือเขาโลนเลย ครับ
เลยค่ะท่านผู้ชม ขอคนดังเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่สมเกียรติเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แนะนำตัวจักหน่อยนะคะน้องบ่ท่านหู
อ่า อ่าสมเกียรติศรีหาสมบัติครับผม
ค่ะ
ผมอยู่ดอนผมอยู่ดอนเนาะ
ค่ะ
ครับศรีหาสมบัติฟาร์ม
ค่ะ มื้อนี้
<laughs>
มาจับกล้วยตัวใดค่ะพี่
เมื่อนี้เอา สายฟ้ามาย่างเล่นครับ
อ๋อ
สองปีสิบเจ็ดวันครับ
เจ้าสายฟ้า
เจ้าสายฟ้าครับ
ที่อยู่ฟาร์มอาจารย์หนิงหรือเปล่าคะ
แม่สร้างการขอบชูทวี
ค่ะ สังกัดชูทวีฟาร์มนะคะ เจ้าสายฟ้า
ยังมันเบิ่งดู
นี่
มันไปอยู่ในหลุมจะออกมาเนี่ย
ค่ะเบิ่ง คุณพี่สมเกียรติศรีหาฟาร์มเจ้าของ ยกจูเนียร์แล้วค่ะที่ เขาเห็นตามโลกโซเชียลที่ พี่น้องได้เบิ่งทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ควายกะโกคนกะโกบัดพี่น้องเอ้ย ตัวจริงเสียงจริงนะจ๊ะพี่น้อง โบว์ แฟมิลี่เด้อค่ะ
พันก็ไป
รุ่นได้ละค่ะ เขาบอกว่ารุ่น
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนม
สองปีสิบเจ็ดหมื่น
เจ้าสายฟ้านะคะ
สูง ห้าสิบแปด ใช่ประมาณร้อยหกสิบ
ท่วมหัวเลยค่ะพี่น้อง สูงร้อยห้าสิบเจ็ดป่ะค่ะ
ห้าสิบแปดเลย
ห้าสิบแปด
เกือบร้อยหก
สีขาวสนามจังหน่อยเนี่ยบ่ไอ้
ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับผม
ขอบสนามอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่บ่ทันแล้วอยู่
ตอนนี้ยกจูเนียร์เพิ่นอยู่ไสค่ะไป
เอาเอากลับไปแหละตะกี้มาอยู่บนพักนึงให้อาจารย์นี้มาผสมแถวนี้แหละก็ตอนนี้ก็ประจำการอยู่ฟาร์มนะครับอยู่ดอน
ค่ะ
อยู่เนี่ย <laughs> ส่วนผู้ใดอยากผสมกันถามอาจารย์นิ้งนี่แหละอยู่กับอาจารย์นิ้งอยู่เมืองอุบลนี่แหละ
จ้ะ
แต่ว่าตัวจริงเอากลับแล้ว ตะกี้มาเปิดผสมจริงให้พักนึง
นะคะพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นก็สิ พาย่างเข้าสนามพี่น้อง
จังครับ
เอา เอา ติดน้ำคุยแม่ค่ะ ฮะ ติดน้ำคุยแม่ นี่คือแม่ โอ้ยเพิ่นหลัง แม่
เมืองเขาพี่น้องเมืองเขาเจ้าสายฟ้า เขาหน้าตาเนื้อหนังเพิ่นมาแน่ล่ะค่ะพี่น้องส่วงหนูไปถ่ายที่ขี้เนื้อหนังเพิ่นบ่ทันได้มาปานนี้พี่น้อง
ไปช่วยในสนามค่ะ
ครับผมครับผม
นะคะ มื้อเช้าย่างหาจนเมื่อยย่างกายไปพุ่น
มาดิครับ
เพราะว่าควายเพิ่นอยู่ทางหลังนะค่ะหนูเลยบ่เห็นพี่น้อง นี่เพิ่นทางถ่ายสูงแห้ง อนาคต อนาคตสิซ้ำ ซ้ำฝ่าประธานอยู่บ่อ้าย ใหญ่กว่าอยู่บ่หรือจังใด
เบอร์นั่นแหละครับก้อยเบอร์
มันเป็นทรงทรงเดียวกันหนูว่า
ตัวนี้สี่ร้อยมันติดเป็นส่งร้อยๆ
พ่อเพิ่นเป็นไผอ้าย
พอโชคคุณครับผม
โชกุนเนาะ
แม่เป็นควายอุบลนี่แหละแม่มัน
ค่ะ
อยู่กับสังกัดเดี๋ยวนี้แม่มันอยู่กับอ่าสแกกลางฟางพอมันอยู่กับเสียเล็ก
ค่ะ
เสียเล็กอุทัย
หนูก็ถามเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะเพื่อเพิ่นผู้ทุกคนเพิ่นก็ถามหาพ่อหาแม่
ครับผม ครับผม
เพิ่นอยากรู้ว่าสายใดเป็นจังใด หนูก็
สายต่างอยู่ดอกตัวนี้
หนูก็เคยไปทายอะล่ะหนูก็ฮู้อยู่ดอกว่าเป็นลูกโซกุนแต่ว่าถามเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะค่ะ
สายต่างแม่นี่เป็นควายอุบล
หนูก็เป็น เอฟ ซี เจ้าฟ้าสายฟ้านะจ๊ะ แล้วก็ เอฟ ซี พี่สมบัติสีหาฟาร์มด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณพอหอมปากหอมคอค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะเขาหุ้มเพิ่นหอนค่ะพี่น้อง จังน้อยกันนั้นเข้าสนามก็สิเมื่อยไปอีก